อ้าวให้แม่นี่นี่ของเรายังโอ้โหโตถึงถึงโตถึงถึงโอ้มีหนวดด้วยเหรอคะ
แปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้หัวใจมาแล้วบักใหญ่เลย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค อ้าวภาษาอังกฤษทีนี้ one
Two,
ต่อ
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
อืม
ขอบคุณค่ะ ไม่เสียแรงที่สอน
อืมเก่งมากเลยยาย
อื มอืม
Bye bye, we can take.
What's your name?
อืม
But your name?
My name is Page Purisai.
พลอยปุริศ
My name is
เห็นรถไฟไหมเมื่อกี้เนี่ย
มามาไม่ให้ยายอย่าเหยียบ
รถไฟสวยไหมคะ
หนูได้รถไฟเหรอเมื่อกี้นี่คันใหญ่เลยอะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ใช่ค่ะที่สุรินทร์ค่ะงานช้างค่ะไม่ได้ไปจ้า ยายหาไอติมไม่เจอ อยู่ตรงไหนน้องพลอย
หนูทำไมหนูไม่ใส่ถังขยะลูก พี่พลอยเอ้ยน้องเพชร น้องเพชรจ๋า
อ๋อ
ใส่ถังขยะสิลูก
ทำไมใส่ลงตรงนี้
เห็นไหมไม่กินแล้วเล่น
ไม่ใช่อะไรนี้หรอก
อะไรหล่นใส่ค่อย
เบบีโก้
โนโนโนหนูใส่ถังขยะใส่ใส่หนูจะแกะอย่างนั้นลูกไม่เอาเดี๋ยวคุณยายมาดุนะคุณยายทำความสะอาด
ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ
คุณยายมาทำความสะอาดคุณยายก็ ใครทำอะไรสกปรกเนี่ย
อ่า
เก็บเดี๋ยวนี้เลย
อืม
คุณยายว่า หนูต้องเก็บเลยนะ
ทานข้าวกับอะไรคะ
เรากลัวไหม
ไม่แต่บอยข้าไม่แหละ
อืมเรากลัวนะ
สั่งตามสั่งมาค่ะ
อืม เราต้อง
จะโดนเด็กคิดให้
เอาเช็ดเช็ดเช็ดเอาเช็ด
อ้าวมีมีมาเจ็บฟองด้วยอ่ะ
เช็ดเช็ดเช็ด เช็ดเช็ดเช็ดเอาขึ้นอย่างนี้สิ
พ่อให้กินมะขามโอ้ยเพชรกินมะขาม
เช็ดอย่างนี้ลูกเช็ดเช็ดอย่างนี้ เดี๋ยวยายทำให้อันนั้นเขาเรียกว่าซักเขาไม่เรียกเช็ด
ตาเล่น ฟัง อ่ะ
จะทำอย่างนั้นเขาเรียกซักเข้าใจไหม
พับเชือกจะ
ชะ
อ้าว มาเม็ดออกมา อ่านี่แหละเขากินแล้วเขาคายออกเป็นนะคะอย่างเงี้ยมะขามไม่ต้องกลัวนะคะ
ขอหน่อย ขอหน่อย
เขาจะออกทุกเม็ด
ขอหน่อย
ยายจะดูด้วยอยู่
ส่งโทรศัพท์หน่อย
อืม
อืม
อ่ะ
เก่งอ่ะ
มามานี่
เก่งมาก
แต่ไหนบอกเขียบคนกับยังย่านเนาะแต่ว่าเขาเห็ดออกได้
มา มา
นี่ไอ้หนูแกะเองเหรอ โอ้หนูแกะเองป้าเก่งจัง
น้องมีจุดต่างกันยังไงบ้าง หน้า โครงหน้า
เป็นตูตูนะ
ลูกก็จะตูได้ปะ
แต่ถ้าเปิดผมขึ้นอ่ะจำไม่ได้นะ หน้าผากอ่ะ
ได้ตัว ได้ตัวดับเบิล
จำได้ค่ะลูก
โซดา
ตัวดับเบิล
เห็นแล้วจ้า
มา
โซดาปับ
นี่เลย ปล่อย ปล่อยจ้ะ
ยายอยากส่งของขวัญ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
วันนี้งานช้างสุรินทร์นะคะพี่แอน ขึ้นสามทุ่มสี่สิบห้า
ทำไมครับ อุ้ย ว่าไง กินด้วย
ย้ายกับหัวตะมาครั้งแรกนี่แหละจังหวัดสุรินทร์
ตัวอร่อย
มา
ครั้งแรกในชีวิตเลย ผ่านผ่านตลอดแต่ว่าไม่เคยเข้ามาใน
เอาเลย เอาเลย
อยากของก็อย่ากินเยอะสิลูก
เมือง
หมดแล้ว
เลือกกินอย่าไปกินของทอดเยอะ
หมดหมด
งดไปเลยของทอดไม่ต้องกินขนม
มาขโมยแล้ว
โอ้ย ลุกขึ้น
แต่คนในบ้านใหม่ไม่เจอเต้าแฝดไปเซเว่นเลย
ไม่ขึ้นหมดเลย
เซเว่นที่ไหน
เซเว่นที่ไหนคะอยู่ไอ้
นนตุ่นหรือเปล่า
ต้นตุ่นเหรอ
นนตุ่นไม่ค่อยได้เลี้ยวไปส่วนมากจะเลี้ยวไป ไอ ตลาดเคหะค่ะ
ไปด้วยค่ะ ไปด้วยค่ะ รอเต้าที่งานงิ้วอ่ะ
ยายรับโทรศัพท์ยายก่อน เอานี่เอตัวนี้ ฮัลโหลค่ะ
อ๋อไม่ได้อยู่บ้าน
จ้า มาสุรินทร์มากินสุรา เดี๋ยวนะรับสายก่อน
มาคอยจะขอบคุณกินซุกี้ผัดกินซุกี้แห้งค่ะ
เฮ้ยมันเปิดลำโพงตรงไหนเนี่ย จ้าไม่เอ๋
สีขอรภูมิไม่ได้ไปมันเป็นงานพี่บอยอันนี้งานพี่แอนที่นี่
เจ้าสินอนใส่
ขอนั้นด้วย
เอาป้า เอาไปเชียงใหม่
เป็นคนสังขะค่ะ
คอยก็ว่าอยู่ก็จะว่าอยู่ใส่ไปทางใดมาทางใด
เพิ่งเห็นไลฟ์ครั้งแรก
อืม
อืม มาขายใส่หัวตายเนี่ยเลย
เจอกันงานช้างได้เลย
กินกัน
ติดทั้งหมด
เขาสิเล่นสามทุ่มเลย
พ่อดูอะไรอ่ะ มันไม่อยู่
เอาที่
รถรถมันชน แล้วก็อยู่จุด
เอา เห็นไหมเออยู่เราไกลๆร้อยเมตร เออก็ไปเที่ยวกับไผ
ได้เลยค่ะ
เอากับ กับเขาไปน้ำเขาแล้วรถตู้น้ำเขาของอยู่น้ำเขาหมด
มันเผ็ดค่ะ
ขอกินด้วยแม่
เจ้าเสียเอาคอยไปเที่ยวเถอะ
เอาลองชิมดู
พี่ปวด แม่มีหมวกหนูไหมมีหมวก
อุ๊ย
อ่
ไอศกรีม
นี่เราอยู่นี่เราจะอาบน้ำให้กินข้าว
า อะไร แม่
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
ไอศกรีม
เมื่ออืม
ไอชิมพีน่าจริงจัง
แม่นางนั่นมาหัวตะเมียแม่นางกับพาไปกินข้าวอยู่ร้านอีหยังว่าญาติหยังก็เฒ่า
อืมน่ากินจัง อุ๊ย อุ๊ยมีหมวกด้วย
อี อีหยังก็เคย พ่อ แม่นางพากินข้าวอยู่ร้านไหนก็
เออ ยากยากนี่
ญาติเยอะโอ้ยญาติหยังโอ้ยอย่าว่าก่อน
ร้านญาติร้านญาติร้านญาติ
เอาอะไรอีกคะ
อาหมวก
เอาหมวกเหรอ
อาหมวกใช
ที่นารถ่กัน
อืมอยากได้หมวกค่ะ
ที่ลาไปจัดงานนี่ล่ะ
แต่ได้มู
อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ ดอกไม้เหรอ จ้าจ้า
อ่าเอาเอาไม่กิน
เอาไอศครีมหายแล้วอ่ะเมื่อกี้
เอากินกินขายก่อน
อันนี้หนูชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อนมเพ
น้องเพชรค่ะ
ปวดหัวตึม
มาอยู่มาอยู่ตรงนี้จะได้จะได้นั่นไง
ไม่
ค่ะ
เอาไม่เอา
โอเค
เอามือหายไปไหนอ่ะแม่
อืม มันต้องมันมันต้องอยู่ มันต้องอยู่หน้าจอตลอดเนี่ยมันก็จะได้อุ้ย
จ้าจ้าจ้า
แม่กินไข่ไม่ตา
เจ็บตาด้วย
แม่หนูไข่ต้นไม้
อุ้ยนี่ไงมาหมวกปะ เท่มากเลย
เขียนมาก แม่หนูบอกเออ
สีดำปับปับ
ฉี่ ปุง
อะไรนะ
เอาต้นแมวอ่ะ
แมวแมวตัวเล็ก
หึ พลอยไปไหน
ไม่ดูโทรศัพท์
อ๋อ
พ่อพอดูการ์ตูน
อืมมาดูการ์ตูนอีกแล้วเหรอ
แม่แม่หนูเพชรป้อนให้
ค่ะ
<laughs> โอ้โหย ได้อะไรอ่ะสีส้มอ่ะหัวใจ
บ้านนะแม่
อืมอร่อยค่ะ
สีส้มเหรอ
อืมเราเพชรก็จะไป
อืม
กินขนม ชอบไหมแม่ บอก มันก็เกมเนี่ย
แม่มะขามไหม
ฉันได้โคเกโค
แม่มะขามไหมแม่
อิดมีไม่รอไม่ต้อง
หนูหนูถามแม่ที่แม่กินมะขามไหม
อืมดูสิ
อุ้ยหมีหมี
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้าหายแล้วอ่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมต้องมายืนอยู่หน้าจอมันค่อยจะเห็น
หมีขี่หลัง ยืนอยู่หน้าจอจะได้เห็นหมี
ยืนอยู่หน้าจอตลอดพี่คะขอขออีกหน่อยนะคะ
ขอเด็กหน่อยหมูนิ่ง
หนู ช้างมาเลย เอานี้ให้แม่ด้วย
อืมไม่กิน
โอ้โหแม่ไม่กิน
แม่กินก็ได้ได้กลัว
<laughs>
แล้วผมเก่งลงกินก็ได้
อืมเก่งก็ได้
เราไม่ยำผักยา
เพลงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรนะ
ของอืม
อืม
เสียงกบ
เพลงอะไรอ่ะ
อบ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 
กิน
อ๋อ
อบ น้องผมเก่งร้องเพลงก็ได้แต่วันนี้หนูอยากฟังเสียงแมว
อืม แมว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 
นั่นแหละ